เทศบาล 4 เพาะชำขอเป็นกระบอกเสียงรณรงค์ให้เยาวชนรุ่นใหม่ หันมาสนใจบทเพลงลูกทุ่งโดยการนำเสนอผลงานลูกทุ่งร่วมสมัยผ่านการเรียบเรียงเสียงประสานและผสมผสานศาสตร์การเต้นตะวันตกผ่านบทเพลง รอพี่ที่บ้านนอก
นี่ก็หลายปีแล้วที่พี่ไม่ติดต่อกลับมา ทำไมป่านนี้ พี่ถึงยังไม่กลับมานะ หรือว่าพี่ไม่มีคนใหม่จริงๆ หลวงพ่อเจ้าขา ช่วยดลบันดาลให้ลูกประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ด้วยเถิด สาธุ
โลโล test test สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโคกอีเกิง ปีนี้หมู่บ้านของเราจะจัดงานวัดสุดยิ่งใหญ่และอลังการ มีมหรสพสมโภชมากมาย และที่พลาดไม่ได้เลย กับการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งผู้ที่ชนะเลิศจะได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินกับค่ายทีโฟสตาร์ทันที
มาเที่ยวงานวัด หวังว่าจะมาเจอพี่ แต่ค่ำคืนนี้น้องมีแต่ความมองเศร้า เพื่อนจากเมืองหลวงมาร่วมงานบุญบ้านเรา บอกที่พี่ไม่เหมือนเก่า เพราะไป รักษา เมื องกรุง บ้านนอกปีนี้ มีงานวัดเหมือนปีก่อน จิตใจสะท้อนไม่มีพี่เหมือนปีเก่า งานวัดคืนนี้ น้องเดินคนเดียวเงาเงา คิดถึงเรื่องราวเก่าๆตอนเราเที่ยวงานคืนนั้น อากาศเหน็บหนาวพี่เอาเสื้อนอกคลุมให้ จับมือกุมไว้ น้องอายเขินจนใจ สั่น พี่บอกรักน้อง เราสองจะครองคู่กัน จะหาเงินทองมามัน จากนั้นพี่ก็หายไป บ้านนอกวันนี้ ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้นน้องเดินก้มหน้ามางาน ไม่กล้าสบตา กับใคร เมื่อตอบคำถาม ว่าแฟนไปไหน หรือพี่ไปมีคนใหม่ ถึงไม่กลับมาบ้านเก่า มาเที่ยวงานวัด หวังว่าจะมา เจอพี่ แต่ค่ำคืนนี้น้องมีแต่ความมองเศร้า เพื่อนจากเมืองหลวงมาร่วมงานบุญบ้านเรา บอกที่พี่ไม่เหมือนเก่าเพราะไปรักษา เมือง กรุง
และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ น้องใบเตยพัชระสอนขอแสดงความยินดีด้วยครับทำไมน้องใบเตยถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ดีขนาดนี้ จนทำให้คณะกรรมการถูกใจ และได้รับชัยชนะในที่สุดครับ
มันควรจะตรง กับชีวิตจริงของหนูมั้งคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องใบเตยอีกครั้งครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับศิลปินเจ้าของบทเพลงดัง100 ล้านวิวน้องใบเตยพัชระสอน
บ้านนอกวันนี้ ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้นน้องเดินก้มหน้ามางาน ไม่กล้าสบตา กับใคร เมื่อตอบคำถาม ว่าแฟนไปไหนหรือพี่ไปมีคนใหม่ ถึงไม่กลับมาบ้านเก่า มาเที่ยวงานวัด หวังว่าจะมาเจอพี่ แต่ค่ำคืนนี้น้องมีแต่ความมองเศร้า เพื่อนจากเมืองหลวงมาร่วมงานบุญบ้านเรา บอกที่พี่ไม่เหมือนเก่า เพราะไปรักษา เมืองกรุง